ไม่ใช่ อันนี้มันยำมันนี่ จะกินหรือยัง
เอาได้แล้ว <laughs> ของเรา100 บาทครับน่าทานมาก ร้านนี้ทำไมคนรอเยอะเถอะวะ เธอข้าวขาหมูไหม น่าอร่อยมากเลยข้าวขาหมู
สวัสดีครับ
ขาหมูไหมเออ
50 บาทครับ
เอาจานหนึ่งแล้วก็ไปเอาย่างอีกจานหนึ่งกินด้วยกัน ขาหมูจานหนึ่งครับ น่าอร่อยมากขาหมูดู
ตักเองเลยนะเดี๋ยวผมตักให้
อวบอิ่มมากอ่ะ สังเกตดูเลยร้านไหนคนเยอะๆร้านนั้นแหละอร่อย
อีกไหม ให้ฟรีเลย
มาเอาอันนี้มา
ชานมก็ต้องไปซื้อข้างนอกลูก เก็บน้ำเปล่า
อันนั้นวางไว้ก่อน อันนี้ไม่ใช่ขาหมูนี่หมูย่าง ไอ้นั่นน้ำตกตัวนั้น เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตก โอเค โอ้นี่คอหมูน้ำตก เอานี่ไหม ไม่จะเอาอันนี้เปลี่ยนเอานี้ไหม คอหมู เอา แล้วเสียบตัว
ใส่จานเนาะ
ครับใส่จานที่นี่แหละ
ใส่ไข่ไหม
ใส่ครับใส่
เอาไหม
โอเคเอาอยู่ เอาติดหนังเยอะๆ
ได้ครับ
น่ากินมากครับไอ้นี่ของแก แต่แกเปิดสอนสินชัยให้ฟังด้วยครับ <laughs> ได้ยินหรือเปล่าวะเนี่ย
เท่าไหร่คะ
ปึ๊บ ปั๊บ เอาน้ำจิ้มราดไปเลย คือได้ปะล่ะ
นี่นะคะ
พ่อค้าต้องหาแล้วแหละเศษ10 บาท โอ้ทางโน้นส้มตำตัวเนี่ยเธอไม่สั่งส้มตำไปด้วยเลย
เห็นบ่นี่
บอกหมายถึงว่าไม่ต้องเศษก็เราค่อยมาเอาอีกไหม
ไม่ กินหลายแน่เลย
รู้ใจไหม โอ้มันสี่มุมสี่ด้านหลายอย่างต้นนี้กับข้าว ครับ ไปหาที่นั่งกินข้าวกันทุกคนในตลาดวันนี้คนเยอะครับตลาดเซฟวัน ตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้ว รถติด อันนี้3 ทุ่มแล้วเนี่ยนะตอนนี้3 ทุ่มกว่า คนยังเยอะอยู่เลย
ว่าหาเพิ่นทอดได้บ่
4 50
ทอนให้หลายค่ะ
แบ่ง
เอาให้เพิ่น60 บาทนึง
เอา เธอให้เพิ่น60ยังไง เธอให้แบ่งร้อยเพิ่น
บ้าสิ แบ่งร้อยอยู่ไสนั่นนะ
บ่รู้เพิ่นคือทอนให้หลายเด้ เพิ่นคือ
แบ่งได้บุ ลองหันแบ่งได้บุ
มันเพิ่นทอนผิดเดี๋ยวไปขึ้นมาที่ล่ะ จำได้บ่
ต้องเอาให้เพิ่นก็ได้
เออ มันจะน้ำเมาดอกที่ นี่แหละอยู่ตรงเสานี่แหละ
ต้องกระจำก็ได้
ฮะ เอา60ให้ยังไงคือตอนนั้น
การพิเศษเนาะ
เอาเงิน60 บาทให้แต่ทอนมา50แทนที่จะทอนแค่10 บาท เพิ่นยังถามว่ามี10 บาทบ่นั่นติ เอาเพิ่นก็ทอนให้เฮาหลายแต่บ่แม่นเพิ่นเห็นเฮามาโฆษณาให้เพิ่นบ่
ค่าโฆษณา
<laughs> โอ้ตายแล้ว เอาเธอเปิดดิ เราจะให้เจเอ็มชงน้ำจิ้มไอซูชิให้กิน ซูชิเนี่ยมันชิ้นละ10 บาท10 แถม 2บ่ ก็เป็น10ก็เป็น100พอดีครับน่ากินอยู่เด้ อันนี้แหละ น่ากินอยู่เด้นี่ ก็อันนี้100 100 50นะครับ มากินข้าวในตลาดเซฟวันโคราช โอเคอยู่เด้กับข้าว แล้วชิมอันนี้กัน พูดคำนี้สะบั้นเลยนะเนี่ย
ยัง หอมค่ะ
ฮ้อนจ้ะ ครับ <coughs> พริกเม็ดเดียวคือคักแต่ เกือบไอแล้ว
เรียกชื่อกัน
กินซูชิก็เหมือนกินข้าวนะ วาซาบิ ปลาแซลมอนอร่อยดี คนละคำกับเจม โอ้ จิ้มตรงที่มีวาซาบิ แหม น้ำตาแตก ไปล้อเล่นกับมัน กัดปากตัวเองด้วย โอ้น้ำตาแตก
ยัง
กินวาซาบิ น้ำตาแตกเลย โอ้ยไม่ไหว แห้งแต่ว่าวาซาบิไหม ขายดีเป็นยำมานี่แหละยำไอ้ ปูม้ายำหอยนางรม อ่ะคำนี้มอบให้ทุกคนครับ ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะ อย่าลืมกดติดตามช่อง JM ด้วยนะครับแล้วก็ท๊อปแท๊ปพากินพาเที่ยว หกล้อไฮโซนะครับ มา